ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหยวนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 28 ตุลาคม 67 ลาวพัฒนาออก 465 177 ครับเลขล่างก็ออก 51เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคม 2567 ลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งลูด 8 กับ 4 8 กับ 4 กับบ่มาจากตัวนี่เนาะพี่น้องเนาะหลุดเบิด ครับ กัน 1113 ออก 51 นะครับ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ของลาวพัฒนาเซียนหยวนนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ครับ ครับลาวพัฒนาเซียนหยวน โอ้ โหแล้วก็จนจำ <laughs> ครับบนล่างวิ่งโลด ครับ0กับ9พี่น้อง แต่ว่างวดนี้เก้าชุดเก้าหางนะพี่น้องเด้อ บรรยากาศดีไหมพี่น้องเอ้ยลม ครับจับคู่ได้พี่น้อง03 04 05นะครับ92 93 96 97 49 83นะครับ เก้าชุดเก้าหางพี่น้อง ครับก็มีเน้นนะพี่น้องเด้อ03 05 92 93พี่น้องเน้นสี่หาง ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักชอบจังใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับคอยเข่าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้ ครับ9ชุด9หาง ครับลาวพัฒนาเซียนหยวนเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้รายการนั้นนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ้งนะพี่น้องเด้อเพิ่นส่งมา ครับลาววันพุธพี่น้องท่านวิ่ง0กับ9 03 04 05 92 93 96 97 49 83นี่พี่น้อง ครับ เอาเน้นที่03 92 93 05เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ขอให้เข้าขอให้แตกปังๆพี่น้อง ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม